สวัสดีตอนเช้าที่อ่าวทองคำครับผม เช้านี้ผมดักอวนปูนะฮะได้ปูหนึ่งตัวกับหนึ่งก้าม นะฮะตัวนี้เนี่ยเธอทิ้งก้ามติดไว้กับอวนส่วนตัวเธอ สลัดหนีไปแล้วนะเธอยอมสูญเสียอวัยวะเพื่อแลกกับชีวิต <laughs> เธอเอาชีวิตหนีไปได้ไม่ติดอวนผมก็เป็นบุญของเธอนะครับผม ดัก ไซกุ้งได้กุ้งแชบ๊วย 7-8 ตัวนะฮะปลากระบอก นะฮะหนึ่งตัวกับปลาม้าหนึ่งตัวนี้ติดไซกุ้งเหมือนกันนะครับผมนะ เช้านี้ก็ได้แค่นี้นะส่วนอวนปลา นะ ผมเก็บอวนขึ้นมาซักแล้วเพื่อจะเก็บเพราะว่าช่วงนี้ลมเซาเวสนะพัด คือลมตะวันตกเฉียงใต้พัดจากอันดามันมาอ่าวไทยทำให้คลื่นลมเงียบสงบ พอคลื่นลมเงียบสงบเนี่ยน้ำจะใส ปลาก็จะเห็นอวนปลาไม่ยอมติดอวนนะฮะผมต้องเก็บมาซักแล้วก็คงจะต้องเก็บนะยอมแพ้ยอมแพ้นะครับผม อันนี้ก็คือใช้หลักไดนามิกให้คลื่นตีให้อวนสะอาดผมก็คงจะเก็บกลับบ้าน นะตอนเย็นนั่นแหละนะครับผมให้อวน คลื่นทำความสะอาดอวนก่อน นะครับผมนะ ก็คงจะใช้แต่เครื่องมือดักกุ้งกับดักปูสองอย่าง เพราะว่า ต้องถ้าอวนปลาต้องรอให้คลื่นแรงกว่านี้นะฮะพอคลื่นแรงน้ำก็จะขุ่นปลาก็จะมองไม่เห็นอวนปลาก็จะติดอวนหลักการง่ายๆแค่นี้เองครับผม <laughs> เช้านี้ก็สวัสดีครับผม